สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะต่อนกเขาใหญ่ทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องวุฒินกเขาใหญ่สายสองนะครับ วันนี้มากับเจ้าเอเชียนะครับ เขาพเนียดเป็นครั้งที่สามนะครับสำหรับเจ้าเอเชียเนาะ นี่นะครับเราจะเอาขึ้นเล่น ใกล้ๆบ้านนี่นะครับ สายสลิงนี่นะครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ เช้าวันศุกร์เนาะ ฝนไม่ตกนะครับ ก็ จะได้เอานกออก อาบแดดนะครับ หรือว่าออกยืดเส้นยืดสายเนาะ ครับ เจ้าเอเชียนะครับ ก็เริ่มถ่ายแล้วนะครับ แต่ว่าก็ เอาเขาออกอาบแดดนะครับ ฝนก็เริ่มร่วงแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เยอะนะครับ ก็ยังพอเล่นได้อยู่ นี่นะครับ ตัวใหญ่ลายสวยนะครับสำหรับเจ้าเอเชียนะครับ เป็นนกสองกุกห้อยนะครับสองกุกแกมเนาะ ก็ เสียงใหญ่ครับ เจ้าเอเชียเนี่ยเป็นนกเสียงใหญ่นะครับ อารมณ์ครบเครื่องนะครับ ไปครับเดี๋ยวจะเอา เจ้าเอเชียขึ้นก่อนนะครับนี่นะครับขึ้นสายสลิงหัวเสานี่นะครับ ไปครับ โอเคครับก็ เดี๋ยวจะเอาเจ้าเอเชียขึ้นก่อนนะครับ นี่นะครับหัวเสานี่นะครับ เล่นสายสลิงหรือว่าสายไฟนี่นะครับ พอได้ยืดเส้นยืดสายเนาะอาบแดดนะครับวันนี้ค่อนข้าง ท้องฟ้าก็ มีแดดอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ครึ้ม มากนะครับก็มี แดดอ่อนๆออกมาอยู่นะครับแสงแดดอ่อนๆนะครับ พอได้ให้เขายืดเส้นยืดสายนะครับโอเคครับเดี๋ยวผม ขึ้นเจ้าเอเชียก่อนนะครับ นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ใส่เจ้าเอเชียเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นู่นนะครับหัวเสานู่นนะครับ ยืดเส้นยืดสายแถวใกล้ๆบ้านนี่นะครับวันนี้ครับ มาลุ้นกันว่าเจ้าเอเชียจะ ขันให้ได้ฟังหรือเปล่าครับเข้าพเนียดเป็นครั้งที่สามนะครับสำหรับเจ้าเอเชียเนาะ ก็อยู่ในสถานะนกผึกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาชมกันยาวๆครับผม นี่นะครับ เจ้าเอเชียก็ ขันยูนเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเสียงขันยูนของเขานะครับ เป็นนกสองกูกห้อยนะครับสำหรับเจ้าเอเชียนะครับ เสียงโตๆเนาะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับวันนี้ครับ มีแสงแดดด้วยนะครับวันนี้ครับแสงแดดอ่อนๆเนาะ ก็เอาเจ้าเอเชียออกยืดเส้นยืดสายนะครับ อาบแดดครับ โอ้หลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องกันมาหลายวันนะครับสำหรับ สำหรับที่สายสองนะครับ วันนี้มีแดดนะครับก็ถือว่า อากาศค่อนข้างดีเลยนะครับนี่ครับ โอ้นะครับเจ้าเอเชียก็ ขันยูนเรื่อยๆนะครับ แต่ผมก็จะให้อาจารย์ทุกท่านฟังเสียงขันยูนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เสียงโตๆนะครับสำหรับเจ้าเอเชียเนาะ นู่นนะครับ เจ้าเอเชียก็ ขันยุนเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเสียงขันยูนเขาก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นนกสองกุกห้อยนะครับสำหรับเจ้าเอเชียเนาะ นกผึกนะครับ เข้าพะเนียดแล้ว อ่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับ เสียงก็ เสียงโตๆนะครับเสียง พุ่งๆเนาะ เสียงเปิดๆนะครับเสียงใหญ่เปิดๆนะครับสำหรับเจ้าเอเชียนะครับ ก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับ ขันโยนเรื่อยๆนะครับ เข้าเพนียดเป็นครั้งที่สามเนาะ ขึ้นแป๊บเดียวก็ขันนะครับสำหรับเจ้าเอเชียเนาะ วันนี้ว่าจะเล่นเขาสักถึงเที่ยงนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ ก็เที่ยงแล้วค่อยเก็บนะครับ ฝึกเขาไปเรื่อยๆนะครับ ยืดเส้นยืดสายนะครับ แถวใกล้ๆบ้านนะครับวันนี้ครับ อาบแดดแล้วนะครับสำหรับเจ้าเอเชียครับ ขันโยนหานกป่าเรื่อยๆนะครับขันไปขันมาไม่มีนกป่าโต้นะครับ อาบแดดซะเลยครับนี่นะครับ พึ่งปีกแล้วครับ โอ้ เอาแล้วครับ เจ้าเอเชียคูนะครับ มีนกป่ามานะครับ นู่นนะครับอยู่นู่นนะครับ นะครับ อาจจะเป็นสายเหนียวนะครับ หันมาใส่เจ้าเอเชียแล้วครับ เอเชียเอเชียนี่คูไปรอบเดียวครับ จะลั่นไปตีอย่างเดียวเลยนะครับเอเชีย นี่นะครับ นู่นนะครับนกป่าอยู่นู่นนะครับ มองนะครับมองเอเชียนะครับ น่าจะเป็นสายเหนียวนะครับ มาใหม่นะครับสายเหนียวตัวนี้ครับ เป็นนกเสียงกลางขึ้นนะครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะ ที่ได้ยินเสียงขันยูนนะครับ มาได้หลายวันแล้วนะครับตัวเนี้ย เสียงเขาค่อนข้างใช้ได้นะครับเสียงดีครับ นกป่าตัวนี้ครับ นี่ครับเจ้าเอเชียก็ นกป่าไม่เข้ามาก็นอนอาบแดดแล้วครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมไป ทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวผมก็จะปล่อยเขาเล่นไปเรื่อยๆนะครับ นู่นนะครับประมาณเที่ยงๆแล้วค่อยมา เที่ยงกว่าๆเนาะพักเที่ยงนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับ นะครับ มีนกป่าเข้าเจ้าเอเชียแล้วนะครับ คูไปหนึ่งรอบสองรอบนะครับ นกป่าไม่สู้นะครับ นอนอาบแดดแล้วนะครับสำหรับเจ้าเอเชียครับ นกป่าก็นอนครับนะนั่งดูกันอยู่ครับ <laughs> ผมวิ่งมาถ่ายไม่ทันนะครับตอนที่เขาเข้ากันเนาะ ทำงานอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นั่นนะครับนกป่าก็ใช้ขนอยู่นะครับ เจ้าเอเชียก็นอนอาบแดดนะครับ นะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ทำยังไงต่อเนาะเอเชียเนาะวันนี้เนาะ นกป่าก็ไม่คูสู้ เอเชียก็นอนอาบแดดเลยครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวถ้า มีหมานยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็จะได้เวลาเก็บเจ้าเอเชียแล้วนะครับ โอ้นะครับ ฝนมืดมาแล้วนะครับ ฝนจะมาอีกแล้วนะครับ เก็บเจ้าเอเชียก่อนนะครับผมเดี๋ยววันหน้าค่อยออก ยืดเส้นยืดสายใหม่นะครับค่อยออกฝึกกันใหม่นะครับผม เก็บเจ้าเอเชียก่อนครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็เก็บเจ้าเอเชียลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเล่นดีนะครับสำหรับเจ้าเอเชียเนาะ ก็เมนูเข้าร่วมนะครับแต่ว่าก็ยัง ไม่รู้วิธีดึงดึงนกอยู่นะครับ ก็เขายังเป็นนกเด็กอยู่เนาะ แล้วก็ยังเป็นนกใหม่นะครับ เป็นนกผึกนะครับ ยังไม่มีเสดยนะครับ เจ้าเอเชียนะครับ ก็ประมาณหกเดือนนะครับ หกเดือน นิดๆหาเจ็ดเดือนนี่นะครับสำหรับเจ้าเอเชียนะครับ ก็ยังไม่มีประสบการณ์ ประสบการณ์ก็ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ขึ้นไปก็มีขันยูนมีเรียกมีคูนะธรรมดานะครับ พอนกป่าเข้ามาใกล้ๆเขาก็ถ้านกป่าไม่สู้เขาก็นั่งดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเจ้าเอเชียเข้ากรงก่อนนะครับผม มาเอเชียมา เร็วเร็ว มาเร็ว เร็ว มาไป เฮ้ย ไป กำลังฝึก กำลังฝึกเข้ากรงนะครับสำหรับเจ้าเอเชียเนาะ นี่นะครับเข้าเริ่มเข้าง่ายแล้วนะครับ เข้าง่ายออกง่ายนะครับ เข้าพะเนียดก็ง่ายแล้วนะครับ นะครับ ต้นของเขานะครับ โอเคครับก็ คลิปนี้ก็จะฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของ ช่องวุฒินกเขาใหญ่สายสองนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อาจารย์ท่านใดที่เข้ามา รับชมเนาะก็ กดไลค์กดแชร์จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเคครับ สุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม